แล้วใช่ไหม
เอาตัวไหนอ่ะ
อู้ รักสองตัวเลยเหรอรักตัวไหนมากกว่า
รักตัวนี้กับตัวเนี้ย
รักตัวนี้มากกว่าตัวนี้เหรอ
รักตัวนี้กับตัวเนี้ย
อืม
หรอตัวนี้ไม่รักแล้วไม่ใช่หรอ
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ให้โดนโดนนะ
ไม่เอา
อ่ะก็เนี่ยมีตัวนั้นแล้วนี่
ไม่เอา
ตากที่รักไงเนี่ยตากที่รัก แม่ซักแล้วก็ต้องตากก็เน่ชอบไปเช็ดมูกอ่ะ
แขวนตรงนี้
อืม
แขวนตรงนี้
นี่ชอบเอาไปเช็ดตูด
เอา
ไม่เอาไปเช็ดตูดเหรอ
ไอ้ไอ้นี่ของนี่
อ่ะแล้วอันนี้ของใครตัวนี้ของใคร
ตัวนี้ของนี่
นี่ของพี่อ่า
อ่ะตัวนี้ของพี่โดนนู่น
ของนี่
อ่า อ่ามีคนละตัวแล้ว
แบ่งกันไง sharing ไงลูก
แบ่งกันนะ <laughs>
sharing ไง
แชร์นะ
ไม่แชร์
อ่าเอากล้วยไป
ไม่แชร์เหรอเอาเปิดกล้วยไปทิ้งให้หน่อยเร็ว เอาไปทิ้งให้โดนโดนหน่อย
กล้วยไปทิ้งให้หน่อย
นี่ ให้ยังจิ๋ว
ไม่ทิ้ง ให้แม่ทิ้ง
เอากล้วยไปทิ้งให้หน่อย
นี่
อ่ะเดี๋ยวทิ้งตรงไหนเนี่ยถังขยะตรง
ถังขยะตรงไหนไหนบอกโดนโดนถังขยะอยู่ไหน
ขยะตรงไหนนะ
ตรงไหนอะ
เอ้า อยู่ไหนล่ะ
ไอ้นั้นเอาไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนนะ